สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีหมอลำเพชรลำเพลิน สู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับวันนี้ครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 6 ทุ่มครึ่งครับ พบกันวันนี้เป็นมื้อใหม่นะครับวันนี้ครับ นี่เป็นมื้อใหม่เลย ปกติก็เป็นวันจันทร์นะครับเนาะ เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 24 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 ครับ เป็นมื้อใหม่เลย 6 ทุ่มครึ่งนะครับพี่น้อง หลังจากที่ไปเก็บของตั้งแต่ 2 โมงเช้ายังบ่ได้พักผ่อนนะครับพี่น้องครับ ยิ่งยาวนะครับ เก็บของสนามกีฬาแล้ว แล้วก็มารอเก็บป้ายครับ ป้ายนี่สิเป็นป้ายสุดท้ายของเขาบ้านนะครับพี่น้องครับ นำทีมงานโดยลุงตู่ แล้วก็ป๋าสมหมาย แล้วก็หัวหน้าเล็กครับ สามคนครับ สามพนอมนะครับ จ่าไม้ จ่าไม้คนเดิม <laughs> รื้อป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่สองป้ายยังเหลืออยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าป้าย 30 ป้ายนี่รู้สึกว่าสิหายเคิ่งต่อเคิ่งครับ เบิ่งดูมานับป้ายเบิ่งครับ นี่ครับ อ้อมทีปอ้อมแดดมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ยังบ่ได้พักผ่อนอยู่เลยครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 ป้ายครับพี่น้องครับ ทั้งหมดมันเป็น 36 ป้าย แสดงว่าหายไป 20 ป้ายไปแล้วครับ 20 กว่าป้ายหายครับพี่น้องครับ ส่วนมากก็จะเป็นเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางไอ้โกสุมพิสัย อันท่าพระนะครับพี่น้องครับ หายหลายครับ สงสัยลุงตู่ว่ามันสิเป็นใบสั่งมาบ่ครับ คือใบสั่งก็คือว่าอันคนเฮ็ดป้ายนะครับ ลุงตู่สันนิษฐานเนี่ย คนเฮ็ดป้ายแล้วมาจ้างลูกน้องไปหาเก็บป้าย เพราะว่าแล้วงานปุ๊บเนี่ย เพราะว่าโครงมันนี่ คันเขาได้โครงไปปุ๊บเนี่ย เขาก็สิประหยัดค่าใช้จ่ายลงหลายนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยหายสนั่นหวั่นไหว 20 ป้ายก็บ่แม่นธรรมดานะครับ 20 ป้ายนะ ถ้าแม่นถ้าไปซื้อบ่แม่นป้ายจักบาท 400-500 บ่ครับ เท่าใดลุงตู่ก็บ่ฮู้ แต่ว่ามันแพงอยู่แล้ว ทั้งติดป้าย ทั้งเฮ็ดไม้พร้อมนะครับ เขาก็สิเอาแต่โครงไม้มันนั่นแหละครับ ประหยัดโครงไม้มันนั่นล่ะลุงตู่ หรืออีกอย่างหนึ่งอาจสิเป็นชาวบ้านนั่นแหละครับ เพิ่นอาจสิเอาไปประดับตามเฮือน หรือว่าจั่งใดก็บ่ทราบสาเหตุ อันนี้เป็นการเดาสันนิษฐานนะครับ เก็บหายทั้งหมด 36 ป้าย เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ 14 ป้าย ก็แสดงว่าหายไป 22 ป้ายครับ แต่ว่าป้ายใหญ่ยังเหลือคือเก่าครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่เก็บป้ายตัวนี้แล้วก็สิแยกย้ายไปนอนพักผ่อนกันครับพี่น้อง โอ้ย เมื่อยครับ เอา อดเอาครับ มื้อนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลาย เฮ็ดภารกิจแล้ว แล้วก็สิพักผ่อนล่ะ ข้าวน้ำมันยังบ่ได้กินอยู่นะ ข้าวแลงยังบ่ได้กินอยู่เลยครับพี่น้องครับนี่ <laughs> ลุย ป๋าสมาย จ่าสมาย ลุยครับพี่น้องมื้อนี้ บ่แม่นธรรมดาเด้ สูง ความสูง สูงเท่าไหร่ครับป้ายตัวนี้ครับนี่ คันส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่กล้าขึ้นเด้ครับนี่ เอา หัวหน้าเล็ก หัวหน้าจ่าหมายเพิ่นจวดอยู่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ เอา มื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณครับ จ่าสมหมาย แล้วก็หัวหน้าเล็กหลายๆ มื้อนี้ครับ นี่มาซอยเก็บป้ายซอยกันครับ ก็บ่ได้ค่าลงค่าแรงอิหยังนะครับ ก็คือเก่าล่ะครับ ซอยวงครับ จั่งใดก็สิปิดฤดูกาลแล้วครับ เจอกันอีกรอบนึงพุ้นเด้ครับ บาดนี้ครับ เปิดฤดูกาลก็สิได้ไปหาติดใหม่อีกแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ อัน พอป้ายมันหายหลายเนี่ย ก็คือว่าปกติแล้วเฮาไปเก็บแต่วานนี่นะครับ เมื่อวานเฮาบ่ได้ไปเก็บ เมื่อวานเฮาทำการแสดง เฮาบ่ว่างครับ ปกติแล้วนี่ วันที่ 22 แสดงเสร็จเนาะ แล้วก็ตอนเก็บของเสร็จแล้วก็ 23 เฮาก็ต้องเก็บของแล้ว อันนี้เขาก็อาจจะคิดว่า โอ๊ย เพิ่นคือสิบ่เอานะครับ ก็เลยบางคนก็สิเอาไปประดับเฮือนนะครับเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับสุขุมสุขคนนะครับเด้อครับ ที่ผ่านมาฤดูกาลที่ 3 ก็จบสมบูรณ์ไปด้วยไม่ดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอุปสรรคน้ำฝน น้ำฟ้าน้ำฝน แต่ว่าก็จั่งใดก็ยังได้ปิดฤดูกาลอยู่นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC ครับ รุ่นบุกเบิกเก่าแก่ครับ ที่ฮักแพงเพชรลำเพลินครับ ตั้งแต่ฤดูแรกจนฮอดฤดูกาลที่ 3 ฤดูกาลที่ 4 ก็สิย่างเข้ามาแล้วก็ยังอยู่ยังเหนียวแน่นคือเก่าอยู่ครับ ทั้ง FC ใหม่ก็เข้ามาก็หลายอยู่ เอา บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องครับ สู้ไปนำกันเนี่ยนะครับพี่น้อง อุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิดครับ ฤดูกาลหน้าจั่งว่ากันใหม่ อันไฟแสงสว่างทางหน้านี่ก็คือว่าสำนักงานเฮานะครับ นี่ครับ นี่สำนักงานเฮาครับ ห่างจากนี่ไปก็ประมาณจัก คันย่างประมาณ 500 เมตรก็ฮอดนะครับ สำนักงานนะครับนี่ ทางเส้นนี้ก็สิไปปู๊นล่ะครับ ขอนแก่นพุ้นครับนี่ ฝั่งทางนี่ก็สิไปโกสุมครับ ทางนี้โกสุมพิสัยครับ สารคามมาแล้วพี่ครับ พี่น้องครับ เนี่ยเส้นทางหมายเลข 208 ครับพี่น้องครับ จวดจาดฟาดบึ้ม ต่อไปก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่าทีมงานผู้บริหารเพิ่นสิจัด มีการจัดงานไลฟ์สดบ่ มีแขกรับเชิญอิหยังบ่ครับ ในสำนักงานต่อไปก็อาจจะได้ตั้งดงตั้งโดมครับ หรือสิเฮ็ดจั่งใดก็ ช่วงนี้ก็ให้พักผ่อนซะก่อนครับ ตอนนี้ครับ ดีใจนำเด้อ ลูกๆครับ พระเอกนางเอกหมอลำทั้งตลกครับ เห็นลงเฟซสนั่นหวั่นไหวอยู่ครับ โอ้ย ได้การ ได้การ หมานหมานสุขุสุคน ดีใจนำ ดีใจนำครับ ฤดูกาลที่ 4 เอาไหมครับ ขอบคุณขอบคุณ FC สุขุสุคนครับ เอา ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยวก็จะได้พักผ่อนแล้วล่ะเนี่ย มื้ออื่นนี่ก็เป็นงานบวชพระเอกเต้นะครับ ลุงตู่ก็บ่ได้ไปนะครับนี่ เมื่อยหลายแล้วสิครับนี่ ย่านนอนตื่นสายอยู่ในมื้ออื่นครับ ขอนอนเอาแฮงจักหน่อยก่อน แต่ว่าฝากซองนำแม่พรไปแล้วครับ ใส่ซองก็บ่ได้หลายดอก ใส่ซองฝากไปนำ 300 คะแนน <laughs> พอได้ร่วมบุญ พอได้มีบุญนำเขาครับ เอา เป็นกำลังใจให้พระเอกเต้ครับ ผู้ใดว่างก็เบิ่งทางไลฟ์สดครับ อาจสิมีการไลฟ์สด ผู้ใดอยากซอยหยังก็ซอยได้เด้อครับ ทีมงานเฮาก็สิไปหลายคนอยู่นะครับ เห็นมื้อนี้ก็ทีมงานคอนวอยก็ขนนั่งร้านขึ้นรถ พร้อมที่จะไปติดตั้งนะครับ เครื่องส่งเครื่องเสียงก็อาจสิไปซอยไปฟรีนั่นแหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นงานบวชเอาบุญเนาะครับเนาะ เอา ใกล้แล้ว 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 สู้ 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 จ่าสมหมาย จวด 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 หัวหน้าเล็ก บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ <laughs> ฟังจากนอนแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไล่หมากไม้ให้พี่น้องฟังครับ อยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายครับที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชม เบิ่งลุงตู่ไล่หมากไม้หมากตอกอยู่เนี่ยครับพี่น้อง <laughs> พักอีกจักมื้อหนึ่งบัด กะเบิ่งซะก่อนว่าวันที่ 28 นี่ 29 นี่ แม่สุภาพสิใช้การใช้งานหยังบ่ครับ จั่งใดก็เชิญชวน ผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำ ความอลังการจั่งใดของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ ไปได้พี่น้อง 29 เด้อ 29 ก็อาจสิไปเบิ่งเล่นนำป๋าอำนาจจักหน่อยอยู่นะครับพี่น้องครับ ให้กำลังใจกันครับ คันฝนบ่ตกนะครับ คันฝนตกก็คือสิบ่ได้ไปนะครับ จั่งใดก็ให้ลุล่วงอุปสรรคไปด้วยดีครับ เอา เบิ่งนะพี่น้องเนี่ย ท้องฟ้านี่มืดครึ้มเลยครับ มืดครึ้ม หากบ่ตก แปลกอยู่เลยครับ ครึ้มเมฆหลายเลย มันแปลกเลยเนาะครับพี่น้องครับ เอาลองรอบหน้าเด้อครับ อยู่สำนักงานเฮาเนี่ย คันว่าทีมงานเฮาสิตั้งเวทีขึ้นยามใดเนี่ย อยากมาเลยฝน มันแปลกนะครับ มื้อนี้ก็มืดมื้อก็บ่ตกนี่ อันนี้ก็ 6 ทุ่มครึ่งก็ยังบ่มีฝนมีฟ้าอีหยังเลยครับ ครึ้มอยู่ได้ดิ ครึ้มเมฆหนา หาบ่ตก แปลกอยู่นี่นะ คันว่า <laughs> ทีมงานหมอลำเฮาสิตั้งเวทีขึ้นยามใดแล้วเอาแล้วได้บาดนี้ อยากเลยได้บาดนี้ ตึมตั้มตึมตั้มมาได้บาดนี้ครับนี่ โอ้ย ของก็เปียกสนั่นหวั่นไหวครับ อาจสิเสียงรถอาจสิดังแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เอา อยู่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้จ่าสมหมายครับ จนจบตอน สู้ๆ จ่าสมหมาย <laughs> จวดอย่างเดียวครับพี่ เอา ตัวนี้ โอ้ ติดยากกว่าหมู่ครับ ในบรรดาในการติด เพราะว่าหยังบ่ครับ มันบ่มีหม่องเหยียบเด้หม่องนี้ครับนี่ ต้องได้ปีนขึ้นไปแล้วก็สูงพร้อมครับนี่ ค่อยๆ แกะไป ค่อยมัดไป ขอบคุณจ่าสมหมาย ขอบคุณหัวหน้าเล็ก ตอนนี้ ทีมงานบางส่วนก็อาจสิฮอดเฮือนพุ้นละครับ พระเอกเต้แล้วล่ะครับ เพราะว่าสิไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเพิ่นอยู่พุ้นละครับ พระเอกนางเอก ศิลปินเฮาสุผู้สุคนนะครับ ไปพร้อมพุ้นอยู่พุ้นแล้วล่ะครับ ไปนะครับ ตุ้มโฮมครับ อ้าว ให้ได้บุญหลายๆ เด้อครับ จวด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  แคป นี่ เอา ลงมาแล้วครับ สาวสมัยสายจ๊วด ถ้าได้ป๋าสมัยจักห้าคนนี่ โอ้ย ครับ หัวหน้าเล็กนี่ สองสามคนนี่ เจริญครับ รุ่งเรืองครับนี่ ทีมงานไวครับนี่ ทำงานไม่บ่น ให้ทำอะไรก็ทำหมดนี่ครับนี่ จวดดีนะครับพี่น้องครับ เมียเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เก่งนะครับ ทำอย่างเดียวไม่บ่นนะครับ ให้ทำอะไรก็ทำ คุณนายแต๋วนะครับ <laughs> เด็ก อันนี้เด็กป๋าวิทูล เด็กผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับ ครับนี่ ลุงตู่กับตัวแจมครับ อันนั้นอยู่นี่ปุ๊บก็ลุงตู่ว่างไหม ก็ได้มาคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ กันรู้จักวิธีการงานเกี่ยวกับวงมาซอยกันคือเก่าครับ ฮักแพงแบ่งปัน ทีมงาน เอา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปเด้อครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ อ้าว หัวหน้าเล็กทักทายหน่อย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ป๋าสมัยครับผม จวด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 ครับพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ จวดๆ ครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม